ปรับ โอ้โห ดูเนื้อดูเนื้อใสดังกับแก้ว อื
อืม
ม ช่วยบอกหน่อยดิคะว่ารสชาติเป็นยังไงหวาน
หวานอ่ะ หวาน หวานกรอบค่ะ
โอ้โห แบบนี้ วรุตาไม่ชิมไม่ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามสวนเกษตรผสมผสานแบบพอเพียงของคุณอัมพาจำเริญพฤกษ์หรือพี่สาวของวรุตากันต่อเลยนะคะว่า สวนเพียงแค่หนึ่งไร่ของเธอมีอะไรต่อที่น่าสนใจ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ก็คือเล้าไก่ค่ะ เป็นเล้าไก่ที่เธอทำมาด้วยวิธีการแบบง่ายๆ ปักปักตกตกไม่ต้องใช้หลักการไม่ต้องใช้วิชววิชาการอะไรมากมาย มีอะไรก็มาใส่ มีอะไรก็มาปักนะคะ ไก่ของเธอรวบรวมแล้วก็คงประมาณร้อยตัว แล้วไข่ก็สามารถเก็บได้ทุกวัน รายได้ของเธอจากไข่ที่เป็นไข่จากธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไข่ฟองละห้าบาทถึงหกบาททีเดียวเลยค่ะ เธอแค่เขียนป้ายไว้หน้าบ้านว่าบ้านหลังนี้ขายไก่ไก่บ้าน คนก็มาซื้อแล้วค่ะ ไม่ต้องไปที่ตลาด อยู่กับบ้านก็มีรายได้ค่ะ เห็นไหมคะข้างในไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ มีอะไรก็มาใส่ มีอะไรก็มาต่อ อือหือตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงไก่ขัน ตื่นเช้ามาก็มีไข่กินค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วไก่ที่อยู่ในนี้เขาก็มีความสุขด้วยค่ะ เนื่องด้วยว่าได้มีสถานที่เดินเล่นสุขกายสุขใจทั้งคนเลี้ยงแล้วก็ไก่ค่ะ เสร็จจากไก่แล้วเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่บริเวณรอบข้างกันอีกนะคะว่า มีอะไรให้น่าสนใจกันอีก นี่ต้นผู้ระหงเป็นดอกไม้เก่าแก่ของ บ้านเราเลยล่ะค่ะ นี่ดูดอกของเขา สวยจริงๆ แล้วก็เดินถัดมาก็อย่างอธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ นี่คือเสาของโซลาร์เซลล์ค่ะ ฐานทำเอง เสาทำเอง เพียงแค่ซื้อชุดนี้มาทั้งมาหนึ่งชุดค่ะ ชุดนี้นะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ เพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้น อายุใช้งานเป็น สิบ ปีขึ้นไปเลยค่ะ
เขาหัว
นี่คือต้นยอใครๆก็รู้สรรพคุณ แต่คนที่รู้แน่รู้จริงนี่ก็คือพี่สาวของวรุตาเองค่ะ
ไม่จะรู้เลย
พี่อัมพา
ยอ
ช่วยอธิบายหน่อยสิคะว่ายาเขามีประสบ
เอ่อต้นยอนี้นะคะเขาเอ่อใบเนี่ยค่ะ ยอดเนี่ยบางทีก็ไปทำห่อหมกนะคะเอ่อ ยอเนี่ยกินแล้วเขาบอกว่าสุขภาพแข็งแรง เหมือนอย่างวัวชนเนี่ยค่ะพวกเอ่อคนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาก็จะให้เอาลูกยอเนี่ยไปบดบดแล้วก็ผสมกันอะไรของเขาหลายอย่างแต่ว่าจำได้ว่ามีเกลืออย่างหนึ่งแล้วก็อ่าแต่ส่วนมากจะเป็นลูกยอเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปบดนะคะ ลูกยอแก่ๆหน่อย และหรือเกือบจะสุกเอาไปให้วัวมา กินก็วัวนะแข็งแรงมีพลังมากก็มียายคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะคะ อายุร้อยแปดปีแกบอกว่าเออเขา ยายคุณยายคนนั้นนะท่านบอกว่าท่านนั่งกินลูกยอสุกๆเนี่ยบดแล้วก็ไปนั่งกินเปล่าๆเนี่ย อายุแข็งแรงมากร้อยแปดปีก็ยังเดินเหินทำนู่นทำนี่ได้แสดงว่าลูกยอนี่มีมีสรรพคุณเอ่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง อาจจะทำให้เลือดลมเดินปกติ และก็ทำให้ ส่วนอื่นๆเนี่ยส่วนข้อต่อส่วนกระดูกเนี่ย หรือจะมีแคลเซียมมากเนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรงดีขึ้นนะคะเนี่ยพ่อก็ทานลูกยอเหมือนกันประเภทที่ว่าเอาไปทำเป็น น้ำหมักหมักเนี่ยลูกแก่ๆอย่างเงี้ยค่ะข้างบนเนี่ยอันนี้มันถอยหมดแล้วนะคะ อย่างเนี้ยลูกยุกลูกลูกยอสุก จะหอมหวานนะคะ หอมน่าทานมากเนี่ย
อ๋อทานสดได้เลยใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยว
ทานสดได้เลยค่ะ เนี่ย
สักพักเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งชิมรับประทานกันจากผลไม้ในสวนของ
เออชิมหอมนะคะหอม นั่นน่ะลูกยอ
พี่อัมพาค่ะ
ลูกยอแก่มันจะไปทำน้ำหมักแล้วหมักแล้วผสมจะออกรสเปรี้ยวๆแล้วทานแล้วมีพลังนะคะ
อืมอืม
ไม่ต้องอ่าดื่มไอ้ไอ้ซื้ออะไรนะคอลลาเจน
อืม
คือทำให้มีพลังแข็งแรงทำถ้าระบบเลือดในร่างกายเราอ่าแข็งแรงไหลเวียนดี ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ
อืม
โรคต่างๆก็ไม่ค่อยมีเนี่ยเป็นเป็นคนที่ว่าไม่ไปหาหมอเลยเวลาเจ็บไข้ไม่สบายแล้วก็จะ
อืม
พักผ่อนหรือไม่ก็ทานพวกธรรมชาติมากเนี่ยทำเยอะเยอะมากค่ะที่บ้านปลูกหลายอย่างนะคะ ปลูก เนี่ยดอกอัญชัน
ดอกอัญชันนี้มีสรรพคุณยังไงบ้างคะช่วยอธิบาย
ดอกอัญชันนี่ ถ้าไม่ชัดเจนนะคะ แต่คนมากก็กินกับข้าวยำ ทานกับข้าวยำก็บอกว่ารักษาโรคไตได้นะคะ แล้วก็ใบชะพูก็รักษาโรคไตได้ ก็นี่แล้วก็มีผักไอ้เนี่ยผักอะไรนะคะ ผักชีฝรั่ง ขึ้นเยอะมากต้องถอนทิ้ง เนี่ย ผักชีฝรั่ง เนี่ยค่ะผักชีฝรั่งที่นี่ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ส่วนมากขึ้นเยอะมาก เยอะมากจนต้องถอนถอนทิ้งนะคะเพราะมันบอกให้ใครเขามาเขาก็ไม่ค่อยได้ ทานได้เอาไปกินเท่าไหร่แต่ทำเอ่อโรยโรยเวลาเราต้มยำแล้วก็โรยข้างหน้าหน้ามันอร่อยมาก หอม
อืม
ได้กินเป็นผักดิบนะคะกินกับขนมจีนก็ได้กินกับแกงต่างๆนะกินแกงไตปลาแกงทุกอย่างนะคะ
อ๋อ
มันจะอร่อยมากนะคะ
อ๋อ เป็นผักสารพัดนึกเลย
ใช่มันมันมันทั้งทั้งปรุงเป็นเขาเรียกว่าเป็นผักชูรส
อ
ผักืชูรสนะคะ
ม อืม
เอ่อมันจะทำให้กลิ่นหอมเนี่ยกลิ่นหอมได้ และเนี่ยมีและพืชหอมอีกอย่างที่ช่วยปรุงรสและก็เป็นพืชชูรสอีกอย่างก็คือหัวเปราะมันในทางนี้ค่ะ
หัวเปราะ หัวเปราะนี่มันเป็นของใต้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอัมพานะคะ หรือพี่เทสหรือพี่ที่ให้โอกาสได้มาเยี่ยมชมที่บ้านสวนในพื้นที่หนึ่งไร่แต่ของเธอ
เนี่ยเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เนี่ยหัวเปราะเนี่ยเนี่ยต้นหัวเปราะเนี่ย
หัวเปราะ
มันจะงอกขึ้นเยอะแยะเป็นอยู่หลายจุดค่ะเนี่ยหัวเปราะใบมันจะหอมมาก
หัวเปราะมันมีสรรพคุณยังไงคะ
เออ อืมก็แค่ขับลมดีเนี่ย
อืม
มันจะหอมมากนะคะ หอม
อืม
หอมเนี่ยหอมหอมมากเลย
แล้วนำไป
แล้วก็เวลาเขาก็คนคนว่าก็แกงหมูแกงผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่าตำใบอ่าโรยหน้าพอผัดจะจะสุกแล้วก็อ่าเอาเก็บใบเปราะเปราะเนี่ยถ้าใช้ใบนะคะใช้ใบบางคนก็ใช้หัวค่ะแล้วก็มามาหั่นให้ฝอยฝอยฝอยก็โรยหน้าสุดยอดเลยค่ะมันจะหอมยิ่งกว่าใบมะกรูดอีก
โอ้โห
เออนะคะใบมะกรูดจะหอมกว่าใบมะกรูดและบางคนก็เอาหัวเนี่ยไปตำตำตำและผสมกับเครื่องแกงส่วนมากแกงเนื้อวัวเพราะว่ามันเนื้อพวกนี้มันคาว
แสดง
หรือแพ้อะไรเงี้ย
อืม
ปลาก็ได้แกงกับปลากับกับเอ่อกับหมูก็ได้มันก็อร่อยดีนะคะอร่อยแล้วก็หอมชวนให้รับประทานก็เรียกผักชูรสเหมือนกับลักษณะเหมือนกับผักชูรสทำให้กลิ่นหอมน่าทานเนี่ยมีตั้งหลายแต่ก่อนเยอะมากแถวนี้ก็ขุดทิ้งเพราะว่าเราไม่ได้เอ่อทำอะไร เอ่อที่มากและมีพืชอีกชนิดนึงนะคะที่ทำเป็นน้ำพริกเขาเรียกใบฉอง
ใบฉองอุ้ยได้ยินแค่ใบฉองมันคล้ายกับ
ใบฉอง
ไอ้
คนใต้ที่เขาเรียกกับใบฉองแต่ภาคกลางเนี่ย
ไอ้ แต่ใบฉองนี่มันคล้ายกับตัวตัวตัวแมงดา
ตัวตัวตัวเพลี้ยไม่ไม่ตัวตัวเพลี้ยชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในต้นข้าวรังข้าวเมื่อเราตอนเมื่อก่อนตอนเด็กๆเราจะไปหาต้นฉองบาลูกเอ่อมาแมลงฉองอ่ะ
ตัวเพลี้ย
ตัวดำๆเล็กๆเท่าข้าวนิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะเอามาตำน้ำพริกอร่อยมากแต่ตอนนี้มันมีพืชชนิดหนึ่งก็เรียกใบฉองภาษากลางเรียกอะไรไม่ทราบเลยนะคะทีนี้อ่าแล้วก็อ่าตำพริกอ่ากะปิเตรียมไว้แล้วก็ล้างใบเนี่ยสักหนึ่งใบตัดไป ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็หั่นเป็นฝอยๆๆแล้วก็ตำกินอย่างนี้เลยค่ะรสชาติอร่อยมากมันจะหอมเนี่ยมีคนมาขอให้มาขอไปปลูกก็ให้หมดเลยค่ะหรือเราเราเป็นคนก่อปลูกพืช เอ่อก็เรียกว่ามือขึ้น ปลูกแล้วมือมันมือมันเย็นและปลูกอะไรก็ขึ้นหมด
อ๋อก็เรียกว่า มือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้น
เออแล้วก็
อืม
คนก็มาขอเยอะมากก็ให้ก็ไป เพราะว่าเอาไว้มันก็รกบ้าน
อืม
คนอื่นจะได้เอาไปใช้เอาไปกินเอาไปทำอะไรของเขามั่ง
อืม อ
เนี่ย เนี่ยใบขืองหายากเลยนะคะไม่ค่อยมีเนี่ย
ม มีการแบ่งปัน
ไม่ค่อยมี
มีการแบ่งปันสำหรับอ่า พืชที่หายากด้วย
พืชเพื่อนบ้านเออพืชที่ <laughs> ให้กับเพื่อนบ้านบ้างอะไรเงี้ย
อืม
มันหอม
การแบ่งปันนี่ก็ถือเป็นวิทยาถือเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ
หอม สดชื่นค่ะ อืมหอมหอมหอม
อืม อยากจะเด็ดไปสักนิดนึง เดี๋ยวจะเอาไปชิมให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหแค่อยู่ใกล้ๆนะคะ
อืมเนี่ย
อืมกลิ่นก็ออกแล้วค่ะ
กลิ่นฉุนมาก
เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมกันนะคะ
กลิ่น
เดี๋ยวรวบรวมผัก ไอสวนในสวนของพี่อัมพา เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมกันค่ะ
เออ ใบขมิ้นใบโหระพาใบข่าใบเขืออะไรนี่เยอะ
อืม โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แล้วก็ปลูกกล้วยไม้ประดับเห็นไหมคะเอ่อเพราะว่า
นี่ ไม่ใช่มีเฉพาะของกินมีดอกไม้ด้วย
ทำให้ ไม้ประดับดอกไม้หอมหวนชวนดม
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ มีพร้อมไปหมด
ไปดูหน้า
มีตัวหนึ่งค่ะที่
มาดูมาดูดอกไม้หอมนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าต้นมหาหงส์มหาหงส์นี่นี่หายากนะมั้ง มันดอกมันจะสีเป็นสีขาวแล้วก็หอมมากหอมนะคะ มีประวัติเมื่อก่อนเรียนนักเป็นนักเรียนประจำแล้วก็ เห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งอยู่ข้างข้างริมธารข้างริมห้วยนะคะแล้วทีนี้หอมมากก็ฝังใจว่าโตขึ้นจะต้องเอามาปลูกให้ได้ปรากฏว่าหายากมากแล้วก็ไปเจอที่ สถานีรถไฟบางกอกน้อยนะคะหลังบ้านหอพักแห่งหนึ่งก็เลยขอก็มาตั้งแต่นั้นมาก็เลยปลูกไว้เป็นประจำเลยค่ะ
อือหือ
ไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปเดี๋ยวนี้น่าหนายากนะคะดอกไม้โบราณโบราณอย่างนี้นะคะ
อือหือ
เนี่ยก็ปลูกไว้หลายกระถางเหมือนกันนะคะปลูกไว้เยอะไม่ให้ขาดพันธุ์เลยค่ะหอมมาก
อือหือ
หอมสดชื่น
ที่นี่ก็เป็นแหล่งสะสมไม้เก่าไม้โบราณมากเลยค่ะ
อืม ไม้ไม้โบราณทีนี้มันมันเลยมันเลยดก
วันนี้คุณอำภาเต็มใจเปิดบ้านให้ให้ให้ชมกันเลยค่ะ
ไม้หอมอย่างหนึ่งนะคะไม้หอม เนี่ยเขี้ยวกระแต
นี่เขี้ยวกระแตค่ะ
หรืออีกชื่อจำไม่ได้ขอโทษนะคะผู้ชม เนี่ยเขี้ยวกระแตหอมมาก
โอ้โห
ที่บ้านนี้จะปลูกไม้หอมที่เป็นไม้ไม้โบราณนะคะนี่แล้วมาดูตรงนี้อีกนะคะเป็นดอกพุดซ้อน
เดินชมกันแบบให้จุใจกับสวน
ขอโทษถ้าแต่งชุดไม่สวย
นี่คือชุดแบบ
ชุดชุดทำสวนค่ะ
ชุดทำสวน อยู่แบบเรียบง่ายกับในพื้นที่เพียงแค่หนึ่งไร่เท่านั้นเองค่ะ
ทำสวนนะคะ อยู่กับสวน เนี่ยค่ะ เนี่ย
แต่ของพี่อัมพามีทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยดอกพุธนะคะดอกพุธ ไม่ใช่พุธจีบนะคะเป็นพุธ เนี่ยอย่างเงี้ยหอมหอม
อืม
หอมมากนะคะหอมมากเนี่ยพุธและนี่ก็พุธอันนี้ที่หอมเหมือนกัน
โอ้ อือหือเธอภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะวันนี้
นี่พุธซ้อนค่ะ พุธซ้อนพุธซ้อนนะคะนี่พุ ซ้อน
นี่พุทซ้อน
มันเป็นดอกไม้โบราณหายากแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
ก็หอม
โอ้นี่หอม
หอมชื่นใจมากเลย
อือหือ
พุทซ้อน แล้วก็มีดอกแก้วหมกแก้ว มันไม่ใช่แก้วมังกรมังกรก้าแก้ว
เอามังกรกาบแก้ว
นี่กุหลาบกุหลาบหนูมันจะเนี่ยกุหลาบหนูนะคะ
ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆคน
นี่
ได้มารับชมกับดอกไม้ในสวนของเธอค่ะ
เนี่ยเนี่ย กุหลาบหนูนะคะเดี๋ยวนี้หายากมาไม่ค่อยคนคนค่อยปลูกกันแล้ว
นี่ เรียกกุหลาบหนู
ค่ะ หน่วยข้างบนด้วย
อืม ใครที่ ต้องการอยากจะมาแบ่งปันสามารถติดต่อคุณอัมพาได้เลยนะคะ
อืมหอม
หรือจะแวะมาเยี่ยมชมได้เลยค่ะ
มาที่ใจ มีหลายอย่างหลายอย่างนะคะและนี่ก็เป็นเป็นกล้วยไม้ดินนะคะเดี๋ยวเราจะไปนี่ก่อน
เธอยินดีมากๆเลยค่ะ
เยอะมากนะคะภายในกระถาง
กล้วยไม้ดิน โอ้ยปลูกแบบง่ายๆในกระถาง
ค่ะ ค่ะ
สวยจริงๆเลย
หลังข้างหลังบ้านก็มีนี่หน้าบ้านก็มีนี่ต้นจำปูนนะคะนี่ต้นจำปูนค่ะเป็นพุ่มใหญ่เนี่ยจำปูน
จำปูน
จำปูนเนี่ยดอก นี่แหละใกล้ๆนี่ดอก
โอ้โห
ยังไม่บานนะคะนี่ดอกดอกนี้บานแล้วค่ะนี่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 
อ่า จำปูนเป็นดอกไม้โบราณ
อ่า ไม้โบราณใช่ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะคะ
นะคะ จำปูน อันนี้ที่ทางใต้เขาเรียกดอกไก่เป็ดเออไก่ไก่
เอาไข่ไก่ไก่เป็ดโอ้ยมีอีก
ไก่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 ค่ะ เนี่ย
วันนี้เรามาเรียนรู้ เอ่อ
เนี่ย
ดอกไม้
เนี่ย เนี่ย
โอ้
ใต้ให้เก๋ๆนะเออ
สวยมากๆเลยค่ะ
ดอกเนี่ย
โอ้
ดอกมณฑา
โอ้ยดอกมณฑาสวยมากๆเลยค่ะขาวบริสุทธิ์หอมเชียว
ใช่ไหม เออ มัน
โอ้โห
มันหอมมาก ไอ้นี่ดอกอะไรเขาเรียกเขาเรียกดอกไก่ตอนไหนได้ก็
อ๋อนี่ดอกไข่เป็ด
มณฑามณโฑ
นี่ไก่ไก่
เออไอ้น้องไม่ไก่ไก่นี่ไก่เป็ด
อ๋อ
ภาษากลางเขาเรียกดอกอะไรได้ละ มณโฑหรือมณฑา เนี่ย ดอกมันเป็นนี่
โอ้
เนี่ยยังดอกยังตูมเล็กอยู่เลย
เดี๋ยวขอดูดอก โอ้
ยังเล็กนั่นนี่ดอกไก่เป็ด
ดอกไข่เป็ดค่ะเมื่อกี้
เราเรียกว่า ภาคใต้เรียกไก่เป็ดแต่ภาษากลางเรียกมณโฑหรือมนไอ้นุ่นบอกมาไก่ไก่เรียกมณฑานี่ดอก
อ๋อฮะ โอ้
นี่ดอกไก่ไก่เป็ด
อันนี้น่าจะเป็นมนโท โอ
ไม่รู้ดิคะ
้
ถ้าท่านผู้ชมที่มีความรู้ความสามารถเอ่อในภาษากลางเขาเรียกอะไรก็ก็ก็ขอความกรุณานะคะเรียกตามนั้นเลยค่ะแต่นี่ภาษาบ้านปากใต้เขาเรียกว่าดอกไข่
ค่ะนี่โห ขอให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง
ดอกไข่ไก่เป็ดเพราะมันใหญ่กว่าและออกดอกถ้าบานแล้วออกจะเป็นสีเหลืองๆหน่อยค่ะ
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมนี่ดอกจำปูนตรงนี้ปลูกเยอะมากเพราะจะเป็นต้นไม้ที่ที่โบราณนะจะชอบปลูกมาก
โอ้โห
เนี่ยจะมีเม็ดอย่างเงี้ยค่ะเม็ดมัน
อ๋อพอแก่ตัวแล้วก็จะเป็นแบบนี้
พอตะแก่เออมันก็ขยายพันธุ์ได้มันจะออกดอกต้นๆเล็กๆ
อืม โห แล้วอีต้นที่อยู่ใกล้กับต้นจำปูนนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย
พริกไทยฮะพริกไทยปลูกไว้ทานเนี่ยเนี่ย
พริกไทย
ปลูกไว้
โหแบบนี้ทานคนเดียวหมดไหมคะเนี่ย
ไม่หมดฮะมันส่วนมากมันกระร่วง
โอ้ยนี่ค่ะ
ใครมาขอไปทานก็โอเคเลยไม่ไม่ไม่หวง
พริกไทย ไม่ห่วง เพราะว่าทานคนเดียวทานอย่างไรก็ไม่หมดดูนะคะ ข้างบน โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ อือหือ
ต้นไม้ที่ปลูกก็หาใส่ว่าเออชอบเห็นตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็เลยปลูกไว้ค่ะไม่บางทีไม่รู้จักชื่อหรอกค่ะแต่จำได้ว่าเออดอกมันสวยดีใบมันสวยดีก็เลยปลูกไว้
อืม อือหือ
นี่ต้นต้นค้อ ต้นกระเพาะภาษากลางเรียกกระเพาะนะคะ ใบมันมันสวยดีเมื่อก่อนเด็กๆเราจะเอา อันเนี้ยมาดูทางลูกแล้วมันจะออกแทงแทงนกแล้วออกออกออกเป็นลูกเล็กๆแล้วดอกยังไม่บานเออมันแทงนกแล้วว่าเออมันจะออกลูก
อ๋อเขาเรียกแทงนกเขาเรียกธงเนื้อ อ๋อ
มันจะออกเม็ดเมื่อก่อนเด็กๆเราก็พอมันจะเริ่มจะแก่นิดๆเราก็มาตัดเอาไปกินกินเม็ดนะข้างในนะคะเปลือกออกเปลือกข้างนอกอะมันฝาดแล้วก็ทิ้งไปมันก็อร่อย พอรสชาติของมันเม็ดข้างในอะเหมือนกับลูกเออ
อ๋อ
เหมือนลูกจากเหมือนลูกชิดอย่างเงี้ยกินอร่อยดี
อ๋อ
อันนี้ต้นสายหยุดนะคะสายหยุด
อืม
สายหยุดเนี่ยค่ะดอกยังไม่บานถ้าบานแล้วมัน้จะหอมมาก
โอ สายหยุด
สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสายสายบ่หยุดเสน่หายห่างเจ้าเนี่ย
โอ้
เรียนไงไว้ทีนี้มันมันก็มีหลายอย่างนะคะ
สุดยอดจริงๆขอชื่นชมมากๆเลยนี่อะไรคะเนี่ย
เรียน ก็นึกว่าเหมือนต้นในต้นไก่ไก่ต้นมณฑานั่นเลยค่ะ
โอ้ แค่นี้เราก็เป็นเหมือนกับสวรรค์สวรรค์บนดินแล้วค่ะมีพร้อมทุกอย่าง
เป็นหลายอย่างเลยค่ะมี มีพริก มีกะเพรา
มี
เนี่ยพริกเห็นไหมคะพริกมันจะงอกขึ้นตามนี่ต้น
อันนี้งอกขึ้นเองเหรอคะ
งอกเองค่ะ
โอ้โห
นี่ก็เรียกอะไรอะไรนะ
ไม่ต้องทำอะไร
บอนอะไรนะถุงเงินไม่ใช่ถุงเงินถุงทองอันนี้ก็เรียกห่อเงินห่อทอง
โอ้โหแถมมีไม้มงคลที่ใครๆอือหือ
มันก็งามมันงามมากนี่พริก
บอนห่อเงินห่อทอง
อันนี้รู้จักตอนนี้อะไรไม่รู้ อ่าไอ้นี่รู้สึกว่าเป็นอืม เป็นเป็นอะไรนะ
พริกก็เต็มไปหมดเลย
ต้นอะไรนะ จำไม่ค่อยได้เลยค่ะชื่อ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ปลูกมากปลูกจนมันกลายเป็นรกเป็นส่วนหนึ่งบางทีก็จำไม่ได้เลยแก่แล้วลืมมั่ง
อือหือมันก็อย่างว่าละค่ะมันสารพัดอย่างสารพัดชนิด
แล้วเนี่ย นี่ไว้กล้วยก็ปลูกไว้กล้วยส่วนมากจะปลูกแล้วไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทานหรอกค่ะจะปล่อยให้นกกินเนี่ยมันสุกแล้วจะให้นกกิน
โอ้โห เพราะว่าคนเดียวทานยังไงก็ไม่หมด
ให้นก ให้หมด เนอนกมันจะมากิน ซื้ออาหารให้นกมั่งอะไรมั่งมะละกอปลูกไว้พอสุกก็ให้นกกิน
อืม อืมอือหือ
มีต้นหมากรากไม้มีสารพัดสารเพ ทั้งรกหญ้า
มีอะไรจะนำเสนอไหมคะมีมีลองกองไหมคะที่นี่
อ๋อมีค่ะมียังบอง
มีลองกองเหรอคะ
เป็นดกมากเลย
อือหือ
ไว้ไว้ทาน ไม่ต้องซื้อผลไม้ลองกองที่นี่รสชาติหวานอร่อยกรอบ
อย่างนี้ต้องเก็บไปชิมอย่างนี้ต้องเก็บไปชิม
เนี่ย เนี่ยค่ะเมื่อวานก็ตัดเอ่อตัดไปน้องสาวก็ตัดไปไปไปถวายพระเลยนะคะ
หื
ข้างบนสุกมากเนี่ยงาม
มดูดูดูผลงานของพี่อัมพานะคะ
อืม
อ่าชิมชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะว่าหวานอร่อยจริงๆหรือเปล่า
นี่ค่ะ
โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อใสดังกับแก้วอื
อืม
ม ช่วยบอกหน่อยสิคะว่ารสชาติเป็นยังไงหวาน
หวานมาก หวาน หวานกรอบค่ะ
โอ้โห แบบนี้วรุตาไม่ชิมไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บไปชิมโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
นี่พร้อมที่จะทานได้เลยนะคะหวานกรอบ
สวนธรรม อือหือ
ปลอดจากสารพิษที่นี่
อือหือ โอ้โหนี่ละค่ะสวนเกษตรผสมผสานแบบพอเพียงในพื้นที่หนึ่งไร่
อืม อืม อืม
มีทั้งของดอกไม้โบราณมีผักมีผลไม้ทานไม่หมดจนถึงต้องขั้นแจกเพื่อนบ้านใครอยากมาอยากเก็บได้หมดเลยค่ะ
มะละกอ
โอ้โห
ต้นน้อย
ดูนะคะ
อุตรดิตถ์
ต้นน้อยแค่นี้เธอก็กินไม่หมดแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้มันใกล้มัน กระดูกกระดูกก็เรียกบ้านเราเรียกกระดูกไก่คนใต้นะภาคกลางเรียกอะไรไม่ทราบนะคะถ้าใครรู้ก็เอ่อก็บอกด้วยนะคะ ดอกมันจะหอมมาก
อือหือ
ไม้มันเนื้อไม้มันจะแข็งนะคะเมื่อก่อนอ่ะถ้าสมัยเด็กๆเนี่ยก็จะหา กิ่งที่ว่ามันพอดีไปทำในไอ ไอ้กาไอ้ก้านใน หนังสติ๊ก
อือหือ
มันจะทนมาก
อือหือ
เนี่ยค่ะ และหายากมากเลยนะคะไม่ก็ไม่ไม่ก็จะมีใครเมื่อก่อนอยู่ในสวนยางพาราเดี๋ยวนี้สวนยางพาราเขาไถจนจนพันไม้พื้นพื้นนะคะมันก็ หายไปจนหมดพันแล้ว นี่ที่ที่บ้านนี่เป็นที่ดินเดิมอยู่หน่อยหนึ่งมันก็ขึ้นแบบ งอกงามดีก็ปล่อยมันไปเลยค่ะปล่อยให้มันขึ้นไปตามธรรมชาติเวลามันเป็นดอกเยอะๆมันจะหอมกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ
อือหือ
หายากเลยนะคะ
อือหือ
เนี่ยค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นแหล่งสะสมรวม
ไอเออไอ้นี่ต้นโครงเคลง
ต้นโครงเครง
ไอ้สีไอ้ไอ้ที่ต้น เขาเรียกภาษากลางได้แล้วดอกมันเป็นสีม่วงนี่ไม่มีดอกนะคะถ้ามีดอกแล้วนกมันจะมากินเยอะแยะเลย นั่นน่ะกล้วยกำลังจะออกอ่าออกออกออกผลเลยนะคะแล้วก็ลองสี
หื ม
นี่มีรวงผึ้งด้วยนะคะรวงผึ้งผึ้งผึ้งมาทำรังอยู่ที่นี่
อุ้ย อุ้ย
นี่ นี่
ความเป็นธรรมชาติทำให้สัตว์มีความไว้วางใจมาอยู่ด้วยนี่ค่ะ
นี่นี่ นี่ นี่ นี่นั่นไหนวะ
นี่ไม่ใช่รังเดียวสองรังด้วยใช่ไหมคะ
นี่ ไม่ใช่นู่นนกมาถ่ายทางนี้
โอ้
ตรงนี้มาตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นชัดมาเลย นี่นี่
โอ้นี่เห็นไหมคะ
เห็นเออนั่นนะ
โอ้โห
ใกล้ๆเฉยๆ
ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ธรรมชาติก็อยู่เราก็อยู่อยู่ด้วยกัน
ตรงนี้ก็มีอีกรังนึงผึ้งมาดู
ไปดูกันเลยค่ะวันนี้จัดเต็มๆพี่อัมพาจัดเต็มๆให้กับทุกๆคนเปิดบ้านกันเลยค่ะวันนี้กับสวน เกษตรผสมผสานในพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ
มีมีอีกรังหนึ่ง
โอ้ย ดูนี่ค่ะ รังอย่างโตเลยค่ะ โอ้โห
มันใต้โมเมกี้
โอ้โหนี่ตอนถ่ายก็ต้องระวังด้วยนะคะ โอ้ยนี่คนอยู่สัตว์กันแบบสบายใจกันเลยค่ะ สุขกายสุขใจทั้งคนอาศัยและคนเจ้าของบ้านเลยค่ะเนี่ย บุญหนุนนำเลยนะคะเนี่ย
มันอะไรตรงนี้แหละตอนนี้มีบอกปากบอกมีอีกรังหนึ่งที่ปากบอก
โอ้ย มีอีก สองรังเห็นไปแล้วมีอีกค่ะ ไปกันเลยวันนี้ดูกันยาวๆกันเลยนะคะเจ้าของบ้านเปิดบ้านให้เราได้ชมอุ๊ย
เล่รู้นะ
อุ๊ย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  อุ๊ยทุกคน
ที่ปากบ่อและบนปากบ่อนะคะก็มีข้าวฟ่างคือหว่านไว้ให้นกเขานกกระจอกนกอะไรต่ออะไรมากินกัน
เออ
เห็นไหม
แถมข้างใน
มันอยู่ในรังรังใหญ่มัน
มีรัง รัง
มันก็ยังอยู่
อุ้ยรังอย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ อย่าไปแตะ โอ้โหอยู่ดีมีสุขกันนะคะ
แล้วก็ใต้เขาแหละ
โอ้ย
หลายที่เราปลูกด้วยแล้วก็
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆอัมพามากพี่อัมพามากๆเลยนะคะที่เอ่อพามาเปิดบ้านให้ชมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวไม่ทุกเนี่ยดูความอุดมสมบูรณ์ที่นี่ค่ะขนาดเนี่ยเฟิร์นป่าเฟิร์นเขายังมาขึ้นเลยค่ะเนี่ยมาขึ้นเลย
แล้วก็ แล้วทานได้ไหมคะตัวนี้
ทานไม่ได้อันนี้เฟิร์นป่าเฟิร์นเขาที่ป่าดงดิบนะคะยังมาขึ้นที่นี่เลยค่ะ
โอ้โห
มันมีความชุ่มชื้นมากมันมีความเขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของของดินที่ว่ามันสามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้นี่ถอนทิ้งตัดทิ้งเลยนะตัดรากทิ้งตั้งหลายครั้งแล้วยังจะขึ้นอีก
แสดง แสดงว่าไม่ยอมแสดงว่าอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ
อยากจะอยู่ที่นี่ ชอบชอบ
<laughs> อืม
นี่ต้นชะมวงเขาไว้ต้มต้มต้ม
ต้มอะไร
เอ่อเอ่อชะมวงนะคะไว้ต้มเอ่อเขาแกงชะมวงเหมือนคนจันทบุรีบ้านเราก็มีชะมวงไว้ต้มกับส้มต้มส้มปลา
อ๋อต้ม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้มส้มปลาต้ม เนื้อหมูต้มใบชะมวง มันจะรสชาติเปรี้ยวๆแล้วก็อร่อย
อ๋อ
เปรี้ยวๆรสชาติหนักๆอย่างเงี้ย
อืม
ที่นี่หลายอย่างกับปลูกเยอะมาก
โอ้ ขอบคุณพี่อัมพามากๆเลยค่ะอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมมั่งคะเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานแบบธรรมดาธรรมดาที่สามารถอยู่ได้ในทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าเกิดวิกฤตอย่างไร
อ๋อ เออ
อยากฝากถึงท่าน
ธรรมชาตินะคะธรรมชาติเป็นผู้สร้างเรา และขณะเดียวกันธรรมชาติอยู่อย่างไรกับธรรมชาติอยู่อย่างเป็นสุข เมื่อเราอยู่ธรรมชาติก็ให้ความสุขกับเรา ถ้าเราไม่ทำลายเขาเขาก็ไม่ทำลายเรา อยู่ร่วมกัน สังคมนี้คะถ้าอยู่ร่วมกันแล้วมันก็มีความสุขใช่ไหมคะต่างคนต่างก็เอื้ออาทรซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน และเราก็ ชีวิตก็เป็นสุข อายุก็จะยืนแล้วก็ไม่ ไม่แข่งแย่งชิงดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็กว่าแค่นี้แหละค่ะว่าขอให้ทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้นะคะมีความสุขแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เพราะว่าพืช ช่วยทำให้เรามีชีวิตอยู่ ถ้าเราทำให้เขาอยู่ เขาเขาอยู่ได้ เราก็อยู่ได้เหมือนกัน
อืม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่อัมพามากๆเลยนะคะสำหรับเปิดบ้านให้ให้ชม ก็เป็นวิทยาทานสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจเรื่องเกษตรผสมผสานสนใจยังไงก็ติดต่อพี่อัมพาพร้อมจะให้คำแนะนำได้นะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย